ข้อดีของมู่ลี่ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นมู่ลี่ประตูนะครับ ติดประตูห้องน้ำติดประตูห้องครัว ติดประตูห้องนอนนะครับ หรือว่าประตูห้องเช่าที่เราเช่าอยู่ก็สามารถนำไปติดได้นะครับ ตัวนี้จะช่วยปกปิดนะครับ แล้วก็ช่วยประดับตกแต่งนะครับ ประตูของเรานะครับ ให้มันกลมกลืนไปกับผนังนะครับ ถ้าหากเป็นผนังสีขาวแบบนี้เนี่ย ก็จะมองไม่เห็นประตูด้านในเลยนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้เลยอ่าตัวนี้ผมติดประตูห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าประตูห้องน้ำเนี่ยสภาพประตูห้องน้ำถ้าหากว่าไม่ติดมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากไม่ติดเนี่ยเวลามองมามันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ มันก็ดูไม่สวย มันก็จะดูไม่กลมกลืนไปกับผนังนะครับ ถ้าหากว่าเรา ติดมูลี่ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะดูกลมกลืนนะครับ แถมยังดูสีสันสวยงาม ถึงแม้ว่าเราจะเปิดประตูห้องน้ำแบบนี้ไว้นะครับ มันก็จะมองไม่ทะลุเข้าไปข้างในนะครับเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นมูลี่เสริมฮวงจุ้ยด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าศาสตร์จีนเนี่ยเขาเสริมฮวงจุ้ยยังไงนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าหากใครมีกาวสองหน้าก็นำมาติดได้เลยนะครับ ใครมีสกรูนะครับ ก็นำสกรูเนี่ยมายึดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะเขาจะมีรูมาให้อยู่แล้วนะ เนี่ยสองข้างเนี่ยเขาจะมีรูมาให้ หากใครมีกาวสองหน้าก็นำมาแปะได้เลยนะครับ สำหรับความกว้างของมูลี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ หรือว่า สองร้อยเซนติเมตรนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับ ก็ติดได้นะครับ ประตูห้องน้ำประตูห้องนอน ประตูห้องครัว หรือว่าประตูหน้าห้องเช่าต่างๆติดได้หมดเลยนะครับ ถ้าหากใครมีประตู ที่บานใหญ่กว่า แปดสิบ เซนนะครับ ก็สามารถนำสองอันนี้ไปเชื่อมต่อเลยนะครับนำสองอันนี้มาติดต่อกันได้เลยนะครับเนี่ยติดต่อกันไปก็จะเป็นมูลี่ออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ